อืม ยิงสะกด อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันไวจังวะพี่ เอ้ย แม่งเว้า แล้วเราซอยป้อมยิกเลยไง ซอยป้อมยิกยิกเลยไง จบเลยปะล่ะ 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 ก็โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมในเกม ROV นี่เช่นเคยครับผม <laughs> ลูกเต๋าพี่เอกมาทำไมอ่ะ หมดกิจกรรมแล้วไม่ใช่หรอ มาเปิดมาหน้าก็เป็นหน้านี้แล้วครับผมที่เขาจะคอลแลบนะครับผมกับพี่เจดนะครับผมก็โอเคทุกคนแต่ว่าเราจะเราจะเล่นเกี่ยวกับเราจะเล่นกับสกินพี่เอกต่อนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ผมไม่ได้เซตเซตหนึ่งมาเว้ยเดี๋ยวผมให้ดูเซตอ่าไปที่จัดเตรียมนะครับผมจัดเซตใช่ไหมโอเค นี่ผมได้เซตมานะครับผมผมเปลี่ยนเซตมาใหม่นะทั้งหมดแค่สองเซตนะนี่ครับแต่ว่าผมจะใช้เซตนี้นะครับผมเซตนี้เห็นว่าต่อกรกับพวก mage ได้อะไรอย่างงี้แล้วก็จะลองลงไปเล่นดูเราเล่นในโหมดปกติแล้วกันอ่ะห้าห้าปกติแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ไม่ใช่โหมด battle ดิลองเล่นสามสามแล้วกันเนาะสาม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 อ่าห้าห้าดีกว่าห้าห้ามันจะไอ้นี่กว่าไม่ไม่ไม่ผมมันไม่เล่นสามสามเลยนะผมลองเล่นสามสามดูดีกว่า
What?
มาดูซิสามสามสจวตแบบสุ่มนะผมไม่เล่นกับใครแล้วเห็นไหมไม่เล่นกับใครนะสุ่มนะสามสามสุ่มนะนี่เชฟฝั่งเรามีพี่เอกสองคนว่ะอย่าแย่งอย่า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 แย่งสจวตผมนะอย่าแย่งสจวตผมนะอย่าแย่งนะเพราะว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นดูว่าถ้าพี่แกจะเป็นยังไงนะโอเค โอเคพี่เอกว่าเยสตึงตึงโอเคครับนี่นะเราใช้เซตนี้นะที่เราจัดตั้งมานะครับผมเฮ้ยฝั่งตรงข้ามเล่นตัวใหม่ว่ะทุกคนเรามาดูกันว่าตัวใหม่เขาเล่นโหดขนาดไหนนะมาดูมาดูมาดูจะมาดูกันว่าเขาเล่นโหดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเลิศมาแล้วครับนี่ครับผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะฮะฟูเราเล่นแบบไอ้นี่ละกันเออแบบค่อยๆเล่นไปมาหมดสามสามอันนี้เล่นสามสามนะผมได้เล่นสามสามมาสักพักแล้วนะจะว่าไปใจเย็นพี่เอกใจเย็นพี่เอกอืมยิงสะกดอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันไวจังวะพี่ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากพี่เฮ้ยเล่นมังกรวะเฮ้ยเล่นมังกรวะเฮ้ย เฮ้ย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 ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห ตัวแรกว่ะ แม่น้ามาสามสามเลยตู โอ้โห ไม่ไหวเลยอ่ะ จะฆ่าตัวเนี้ยเนี่ย ไอตัวใหม่อะมันแบบนิดเดียวเองอะเลือดอะ โอ้ย แต่ว่าผมจัดการได้อยู่เว้ย แต่ว่าแค่แบบ ผมลองดู pattern นิดนึงว่ะ ผมลองดู pattern นิดนึง ผมลองดู pattern นิดนึง pattern ต้องมานิดนึงนะ pattern ต้องมานิดนึง พี่แกตดบ่อย โอ้โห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  มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมมันเดือดจังวะ อืม ผมเล่นกากเลย ผมเล่นกากผมเข้าใจ ฝึกสจวด โอ้ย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  ใคร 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 ใครมา ใครมา โอ้ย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  เพิ่งฆ่าได้แค่สองตัว โอ้โห ต้องหาจังหวะว่ะ ต้องใช้เคมคิวิคอแยกแยะละ อือหือ อือหือ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ เรียบร้อย พี่อย่าเพิ่งเล่นป้อมดิ ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งเล่นป้อม พี่อย่าเพิ่งเล่นป้อม ไอ้ป้อม มึงใจเย็นพี่ โอ้ย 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 ต่อเวลาให้ผมหน่อย ต่อเวลาให้ผมหน่อย มันเร็วไป พี่มันเร็วไป พี่กลับมาแล้วน้อง ป้อมกู ป้อมไปแล้วพี่ป้อมผมไปแล้วพี่ป้อมผมไปแล้ว โอ้ป้อมผมไปแล้วพี่ป้อมผมไปแล้ว โอ้ยโอ้ย อ่ะลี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 เอาใหม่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  รอบนี้ต้องได้รอบนี้ต้องได้รอบนี้ต้องได้ ไอ้โดนแย่งสจวตพี่ อ่าบัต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 ก็บัตนะบัตเอาโอ้ยบัต อืม มันน้อยใจแท้ว่า ผมโดนแย่งสจวตนะ ตัวใหม่ไม่มีใช่หรอ ยกเลิก อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ เทล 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 เอาเทลแล้วกัน เทลแล้วกัน เอาเทลแล้วกัน เอา อ่า ผมเอาเทลก็ได้อะ อะไรอ่ะ ได้เล่นสจวตทาเดียวพี่ ปกคลิปก็บอกอยู่ผมเล่นสจวตไม่ใช่หรอพี่ พี่แย่งพี่เอกผมมา โอ้โหโดนแย่งพี่เอก เออ ไม่ใช่เลยเว้ย เราเจอคนเดิมไง เข้าใจปะ เราเจอคนเดิม คือเราเจอคนเดิมเว้ย เราเจอเนี่ย เนี่ย แอล เค พี เอกเห็นปะ เราเจอคนเดิม ก็ไม่แปลกว่าเขาจะเล่นที่เขาจะเป็นตัวพี่เอกเหมือนกันนั่นแหละ เชดมาแตกว่ะอย่างตึงอะพี่มาแจกทำไม มามาเราดูพี่สจวตเลยดีกว่า พี่เอกแต่ skin ไม่โหลดอีกอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาเห็นแต่เราไม่เห็น ทำไมเราไปยิงคลิปวะพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอก่อน เราเจอผู้ไม่หวังดีเดี๋ยวกัน สวย พี่เอกกลับเอ้ยเผลอแป๊บเดียวเฮ้ยใจเย็น เรียบร้อยลาดเพื่อนตึงๆเพราะว่าเพื่อนเราก็ลาดเราก่อนไง เดี๋ยว ขออนุญาตซอยก่อนนะฮะซอยซอยคลิปก่อนนะฮะ นี่มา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  ยิงสะกด เดี๋ยวนั่นพี่เอก เรียบร้อยครับตายหนึ่งครับพี่นี่นี่เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอดได้ไงรอดได้ไงรอดได้ไงอะพี่รอดได้ไงอะเฮ้ย เอ้ยแม่งเว้า แล้วเราซอยป้อมยิกเลยไงซอยป้อมยิกยิกเลยไง จบเลยปะล่ะจบเลยปะล่ะจบเลยปะล่ะ จบเลยนี่จบเลยนี่จบเลยนี่ เรียบร้อยครับจบเกมครับท่านผู้ชมครับ กับตัวที่เราเล่นจบคือเทลนะไม่ใช่สจวตนะเออจบแล้ว เรียบร้อยครับตัดจบเลย <laughs> รีบรีบตัดจบเลยตัดจบเลย อือหือต่ำสุดเลยสามหกแปดถือว่าเราให้เครดิตพี่เอกของแกนะครับผมเราให้ให้ให้เครดิตแกไว้ ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมพบกันใหม่ในผมใน อี พี ถัดไปนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมก็ รอติดตามเลยจะมาเล่นสจวตแบบจริงจังแล้ว อันนี้คือยกให้พี่เอกเล่นไงเออพี่เอกแกมาเล่นไงขอลาไปก่อนผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม